ที่จังหวัดเชียงใหม่เมื่อวานนี้ที่เรานำเสนอข่าวไปคุณอดุลเขาไปฉีดวัคซีน2เข็มเข็มแรกเนี่ยในใบ
ครับ
cer ระบุว่าซีโนแวคใช่ไหมคะเข็มที่2กลับกลายเป็นแอสตราเซเนกาซึ่งเมื่อวานนี้เขาก็ออกมาร้องสื่อใช่ไหมบอกโอ้โหผมนี่เครียดเลย
เออ ครับ
ทำให้เกิดอาการข้างเคียงคือนอนไม่หลับเลยวิตกกังวล
เห็นบอกตอนแรกที่ฉีดซิโนแวคนั้นมันเกาต์กำเริบด้วยใช่ไหม
เกากำเริบแล้วก็พอฉีดแอสตราเซเนกาง่วงนอน 3-4 วันเมื่อวานนี้ทางโรงพยาบาลนครพิงค์ออกมาชี้แจงแล้วนะคะจากกรณีที่คุณอดุลเนี่ยไปฉีด2เข็มแบบว่าคนละยี่ห้อกันในใบ
อืม
cer ก็แจ้งอย่างชัดเจนเข็มแรกซิโนแวค
ครับ
เข็มที่2แอสตราเซเนกาคือคุณหมอแบบนี้ว่าเกิดจากความผิดพลาดในการใส่ข้อมูลในระบบค่ะ
อื
ยืนยันว่าวัคซีนที่ฉีดไปเป็นซิโนแวคทั้ง2โดส
ม ครับ
นี่เขาออกมาบอกแล้วอย่างเมื่อวานเราตั้งข้อสังเกตไงว่าเอ๊ะหรือจะเป็นการบันทึกข้อมูลผิด
นั่นน่ะสิเอ๊ะแล้วแบบนี้เนี่ยนอกจากคุณอดุลแล้วจะมีคนอื่นๆที่ฉีดในวันเดียวกันกับคุณอดุลได้
แล้วบันทึกผิดไหม
บันทึกผิดหรือเปล่านะครับ
ใช่ค่ะซึ่งเมื่อวานนี้แพทย์หญิงลดาวัลย์ก็ออกมาบอกด้วยนะคะว่าเป็นการบันทึกผิดและตอนนี้ได้มีการเปลี่ยนใบรับรองการฉีดวัคซีนให้กับคุณอดุลตรงกับความเป็นจริงแล้ว
อ
ก็คือเป็นืซีโนแวค2เข็มค่ะโดยคุณอดุลก็บอกว่าหลังฉีดวัคซีนเข็มที่2เนี่ยพบว่าอาการข้างเคียงทำไมมันมากกว่าเข็มแรกอุ้ยมันง่วงนอนมันอ่อนเพลียนะตัวเองเนี่ยง่วงทั้งวันเลยนะคะ
ม ครับ
จากนั้นก็เลยไปดูใบ cer ค่ะก็พบว่าโอ้โหคนละยี่ห้อกันจึงไปขอคำชี้แจงโดยแพทย์หญิงลดาวัลย์ยอมรับว่าเป็นความผิดพลาดนะคะซึ่งมีการไปตรวจสอบล็อตของวัคซีนละเพื่อความชัวร์ว่าตกลงแล้วฉีดแอสตราหรือว่าฉีดซีโนแวคให้กับคุณอดุลสรุปแล้วฉีดซีโนแวคนะคะก็มีการเปลี่ยนแปลงแก้ไขขอโทษขอโพยไปเรียบร้อยแล้วค่ะไปฟังเสียงของคุณอดุลกันหน่อยค่ะ
อืม
ก็ยังมีแคลงใจนิดนึงนะครับผมก็คือว่ามันเป็นปัญหาเกี่ยวกับชีวิตผมนะครับผมเพราะว่าผมได้รับข่าวสารทุกวันทุกวันเกี่ยวกับว่า มีการตายตลอดตลอดแล้วก็คือผมก็ไม่กังวลใจอยู่นิดนึงครับผมก็เบาเบามันหน่อยระดับหนึ่งครับผม
ครับทีนี้อยากจะฝากบอกกับทางโรงพยาบาลยังไงบ้างไหมครับในเรื่องของระบบขั้นตอนการฉีดวัคซีน
ก็ครับก็คือเรื่องวัคซีนตัวนี้นะครับมันเป็นเกี่ยวกับ คนไทยทุกประเทศนะครับผมเขากังวลมากนะครับเขากลัวมากเลยครับ เขากลัวตายจากโควิดนะครับผมก็คืออยากให้รัดกุมหน่อยนะครับผม ถึงแม้ว่าตัวนี้มันจะเป็น ซิโนแวคจริง ทั้งสองเข็ม แต่ใบที่ผมออกมานี่มันก็คือสร้างความกังวลใจให้ผม เยอะเลยนะครับผม
ค่ะ ในการเลือก lot number แค่นั้นค่ะ ซึ่งปัจจุบันพอเราใช้ ยิงบาร์โค้ดปุ๊บปัญหานี้ก็หายไปค่ะ
ที่คาดเคลื่อน10 รายนี่เราแจ้งเขา มาหมดหรือยังครับ
อ๋อเราแจ้งแล้วค่ะ เราแจ้งแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ
ก็คือเกิดในช่วงระยะเวลาเดียวกันหรือว่าล็อตเดียวกันไหมคะ
เอามันอาจจะต่างวันต่างเวลา เพราะว่าคนบางทีคนลงทะเบียนน่ะเนื่องจากงานนี้เป็นงานใหญ่ คนหมุนเวียนกันมาทำงาน บางครั้งเนี่ยเราบอกคนนี้แล้วว่าให้ทำแบบนี้ แต่อีกคนนึงมาก็อาจจะความเข้าใจคลาดเคลื่อนอะไรประมาณนี้นะคะ
ทางผอ.ของโรงพยาบาลนครพิงค์ก็ออกมาบอกเลยนะครับว่าเป็นเรื่องของการระบบนี่แหละครับที่ผิดพลาดไปซะหน่อยเพราะว่ามีคนมาฉีดเยอะนะครับแต่ว่าเคสของคุณอดุลเนี่ยมันทำให้คนตั้งคำถามว่าแล้วหลังจากนี้เนี่ยจะมีคนเป็นแบบนี้อีกเยอะไหม
ค่ะ อืม
แล้วการฉีด2เข็มต่างยี่ห้อกันเนี่ยมันจะเป็นอะไรหรือเปล่า
อันตรายไหม
นั่นสิฮะเมื่อวานนี้แพทย์หญิงอภิสมัยศรีรังสรรค์ครับผู้ช่วยโฆษกสบคก็พูดถึงเรื่องนี้ครับแล้วก็บอกว่า ไม่ได้เป็นแค่ข้อสงสัยในประเทศไทยเท่านั้นต่างประเทศเองก็สงสัยแบบนี้เหมือนกันครับซึ่งมีผู้ฉีดวัคซีนเข็มแรกแล้วเกิดอาการแพ้ยี่ห้อนั้นรุนแรงเลยพอมีการแพ้วัคซีนยี่ห้อแรกเนี่ยก็จะมีข้อห้ามว่าไม่สามารถจะไปฉีดซ้ำเข็มที่2ได้หลายประเทศก็เลยต้องมีมาตรการที่ต้องจัดหาวัคซีนต่างยี่ห้อที่มีกรรมวิธีการผลิตต่างกันเพื่อไม่ให้เกิดการแพ้ครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็เริ่มมีการเก็บข้อมูลเพื่อศึกษาวิจัยอย่างในประเทศไทยเองทางจุฬาและหลายๆหน่วยงานกำลังศึกษากันอยู่แต่ยังไม่มีใครไปกล้าสรุปชัดเจนว่าจะได้ประสิทธิภาพที่ดีกว่านะครับเพราะฉะนั้นการที่บริษัทผู้ผลิตมีการวิจัยมานานกว่าและตัวอย่างการศึกษามากกว่าเนี่ยยังเป็นแนวทางที่องค์การอนามัยโลกเขาแนะนำก็คือให้ฉีด2เข็มด้วยวัคซีนตัวเดียวกันครับ
ค่ะ